สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนเดช มัทวรัตน์เลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมนายวิรัตพาดูเลขที่สิบครับ
อุปกรณ์ในการทำงานศิลปะชิ้นนี้นะครับ มีแผ่นซีดีที่ทำเป็นพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีลูกแก้วที่เอามาระบายสีนะครับ ให้เกิดเป็นรูปโลกหรือว่าดาวต่างๆนะครับ และใช้ใบไม้นะครับเป็น ดอกไอใบไม้ของต้นไม้นะครับ แล้วก็ใช้สีระบายในส่วนต่างๆนะครับ แนวคิดที่ คิดที่จะทำผลงานนี้ขึ้นมานะครับ เกิดจากไอผมชอบอะไรที่เกี่ยวกับ
อวกาศ
อวกาศนะครับ ก็เลยเลือกทำผลงานให้ศิลปะให้มาผสมผสานกับ อวกาศนะครับ ส่วนว่าทำไมผมถึงเลือกทำงานแบบนี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยมันประหยัดงบค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็สามารถทำงานศิลปะชิ้นนี้ออกมาได้สวยงามครับ สำหรับการนำเสนอครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ